สบายดีนักเรียนนักศึกษาเพื่อนเอฟซีแลผู้สนใจอยากเรียนภาษาอังกฤษทุกๆท,ท,ทานเพจนิวิชันออนไลน์ยินดีนำเสนอบทเรียนที่6ต่อจากบทเรียนก่อนเอาละเพื่อ่ให้เป็นการศึกษาเสียเวลาพวกเฮามาเริ่มเรียนกันไเลยเนาะ w ELCOME TO EP 06 THE TOPIC ANGER AND d i s p e a s i o e ความใจหายและความบพอใจประโยคที่พวกเราะจะได้เรียนต่อไปนี้จะเกี่ยวกับอารมณ์ความใจหายและความบพอใจ 1> Number 1 one am mad คอยอยากหาย mad แปลว่าอยากหาย หรือว่าอารมณ์เสีย i'm mad at you คอยอยากหาให้เจ้าแล้วเดอ้อ what's the matter with you เจ้าเป็นอีหยังหรือว่าเจ้ามีเรื่องอยังเด้ i'm mad at you คอยอยากหาให้เจ้าแล้วเดอ้อ stop it immediately ให้เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้โลด 2> <c oughs> number 2 He really makes me mad. เราเห็นในคอยอยากให้หลาย a v e r y angry. คอยอยากให้หลาย Am pissed off. Number three. I can't stand you. คอยอดทนกับเจ้าบด้อีกแล้ว Number 4 I can't stand anymore. คอยบบมีความอดทนไปกว่านี้อีกแล้ว I can't bear. You anymore คอยอดทนกับเจ้าต่อไปบ่ได้อีกแล้ว Number five I can't bear it คอยอดทนกับมันได้ Number s Why do I have to obey you เป็นยังคอยจริงตองฟังความเจ้า Stop complaining เศรจมได้แล้วเรอ I can't bear it anymore คอยอดทนบ่ได้อีกแล้ว Number seven. How many times do I have to tell you? คอยต้องบอกจะอีกจักเทือ Why don't you understand? เป็นยังเจ้าคือบอกเข้าใจ I told you already. คอยบอกเจ้าแล้ว Number eight. Stop it. เศร้ซะยุดซะเดอเท่ากับ cut it out. Number n That's enough. พอได้แล้วหรือ Stop it That's enough เซอร์เดอร์พอได้แล้ว Number t e That's disgusting น่ารังเกียจแท้ See ignored เล่า <laughs> บสนใจเลย That's crazy นั่นมันเป็นบ้าแล้ว Number eleven <11. S 2> You are g e s t i n g on my nerves <laughs> You are g e t t i n g on my nerves เจ้าอ่ากวนภาษาโคยเดอ number 12 is none of your business มันโมเมนต์ธุรกิจของเจ้า make fun of หัวยอเยือ don't tease me ยยอย่าหยาะคอย number 13 your of nauseous your of nauseous เจ้านี่น่ารังเกียจแท้ number 14 don't make fun of บม่ต้องหัวย่อเยยอคอย my your own business my your own business ไปยุ่งเรื่องตัวเองพุ่น don't interrupt don't interrupt อย่าคัดจังหวะอย่ามากวนคอยเดอ number 15 shut up your mouth เส้นงับปากเจ้าไว้ซะเท่ากับ shut up number 16 Who do you think you are? Who do you think you are? จะคิดว่าเจ้าเป็นไผ่ Don't interfere. Don't interfere. อย่ามาแทรกแซงหรือว่าอย่ามาหยุ่งเดอ้อ